สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำเมนูแกงป่ามะเขือเหลืองค่ะทุกคน เราก็จะมีส่วนประกอบพริกแกงคั่วค่ะ เนื้อสัตว์นะคะ เนื้อวัวค่ะ อันนี้พริกขี้หนูแดงจินดาค่ะตำกับกระเทียมนะคะ อันนี้ก็ใบผักค่ะ ใบผักกับใบกะเพราควายเด้อ ใบมะกรูดฉีกฝอยค่ะทุกคน หอมมากเลย ก่อนอื่นเราก็มาตั้งกระทะค่ะ ตั้งกระทะน้ำเดือดแล้วนะคะ ทุกคน น้ำเดือดแล้วค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เราก็มาใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือ ดอกเกลือนะ ดอกเกลือ ใส่พริกแกงคั่วลงไปค่ะ ใส่พริกแกงคั่วลงไปนะคะ ไม่ต้องผัดก็ได้นะ ปกติก็จะผัดเอานะ ไม่ต้องผัดหรอก บางทีก็ไม่กินน้ำมันกัน พริกขี้หนูแดงจินดากับกระเทียมค่ะ ใส่ลงไป ผัดน้ำมันก็ได้นะพริกแกงเนี่ย แต่ไม่ต้องผัดหรอก ใส่ลงไปเลยค่ะ ใบมะกรูดฉีกฝอยนะคะ ใส่ลงไป ไม่ต้องใส่พริกไทยก็ได้นะ เพราะว่าใบกะเพราควายนี้มันก็กลิ่นแรงอยู่แล้วเนาะ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ใบมะกรูด แต่ยายไก่ชอบกินพริกไทยอ่อนนะ แต่อีกคนไม่กินก็เลยไม่ใส่ แกงป่ามะเขือเหลืองค่ะ แบบบ้านนอกนะคะ แกงป่ามะเขือเหลืองค่ะทุกคน ใส่ใบมะกรูดฉีกฝอยค่ะ มันจะหอมเนาะ ไม่ต้องใส่พริกไทยใส่กระชายซอยนะคะทำแบบบ้านนอกค่ะ ทำแบบบ้านนอก เราก็จะมาเติมเครื่องปรุงค่ะทุกคน ใส่น้ำมันหอยไปหน่อยค่ะ ใส่น้ำมันหอยไปหน่อยเพิ่มรสชาตินะคะ เพิ่มรสชาติค่ะ ชูรสค่ะชูรส ใส่ลงไปชูรส เติมรสดีไปหน่อยค่ะรสดีนะคะ ใส่รสดีไปหน่อยนะคะรสดี เพื่อความเข้มข้นรสดีค่ะรสดี เราก็จะมาใส่เนื้อสัตว์กันเลยค่ะ เนื้อนี่เตรียมไว้นะคะ เนื้อสวยๆนี่เตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลย เนื้อมันใหม่ เนื้อมันสดค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แกงป่ามะเขือเหลืองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนๆหน่อยค่ะ คนๆหน่อย น้ำไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แกงป่ามะเขือเหลืองค่ะ ต้องใส่น้ำเยอะค่ะ แกงแบบบ้านนอกค่ะ ไม่ต้องใส่พริกไทยหรอก ไม่ต้องใส่กระชายหรอก ใบกะเพราควายมันก็หอมอยู่แล้วเนาะ รอให้มันเดือดค่ะทุกคน รอให้มันเดือดนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเหลืองไปเลยค่ะ ตามด้วยมะเขือเหลืองไปเลยค่ะทุกคน มะเขือเหลืองค่ะ มะเขือเหลือง แกงป่ามะเขือเหลืองใส่เนื้อวัวค่ะ แกงป่ามะเขือเหลืองใส่เนื้อวัวนะคะ รอให้มันเดือดพักหนึ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวเข้ามาใส่ใบกะเพราควายค่ะ ใบมะกรูดจะน้อยไปไหม เติมไปหน่อยนึงเนาะ เพื่อความหอมเนาะ ชอบตรงใบมะกรูดนี่มันหอมดีค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ใบกะเพราควายนะคะ ให้เนื้อสุกก่อนค่ะ ให้เนื้อสุกก่อนนะคะ ใบกะเพราควายของเราก็กลิ่นหอม รันจวนใจเลยนะคะ รอให้เดือดพักหนึ่งค่ะทุกคน รอให้เดือดก่อนพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ เริ่มสุกแล้วนะคะ มะเขือของเราก็เริ่มสุกแล้วค่ะ มะเขือเหลืองนี่อร่อยนะคะ คนเมืองกาญนะชอบแกงป่าใส่มะเขือเหลืองกันนะ คนเมืองกาญ ตามด้วยใบกะเพราควายค่ะทุกคนใส่ไปเลยค่ะใส่ไปเลยนะคะ ใบกะเพราควายค่ะทุกคนใส่ไปเลยจ้า คุเลคุเล หอมหอมหอมใบกะเพราควายค่ะ อย่าเพิ่งเติมน้ำปลานะเพราะว่าเราใส่เกลือใส่น้ำมันหอยไปแล้ว โอ้ยหอมมากเลยใบกะเพราควายหอมออกมาข้างนอกเลยค่ะ ใครเคยกินบ้างใบกะเพราควายค่ะใบยี่หร่าเนาะเขาเอิ้นว่าใบยี่หร่าเนาะ เขาเรียกว่าใบยี่หร่าค่ะ เขาเรียกว่าใบยี่หร่านะคะ เริ่มเดือดแล้วอ่ะลองชิมน้ำรสชาติจะเป็นแบบไหน อร่อยมากเลย อร่อยมากๆเลย เติมน้ำตาลไปนิดนึงค่ะลืมใส่น้ำตาลอ่ะ ตัดน้ำตาลไปนิดนึงนะ ตัดน้ำตาลไปนิดนึงค่ะ เพิ่มผงนัวไปนิดนึงเพื่อความเข้มข้นอ่ะ อร่อยมากๆเลย หอมใบยี่หร่ามากเลยค่ะ ร้านอาหารเขาก็จะใส่นะใบยี่หร่า มะเขือเหลืองเราก็จะกรอบนะคะไม่เหนียวหรอกนะกรอบ อร่อย อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน มากินแกงป่ามะเขือเหลือง ใส่เนื้อวัวค่ะ อร่อยมากค่ะ รับรองเมนูนี้ข้าวหมดหม้อค่ะทุกคน อร่อยมากนะคะ เมนูข้าวหมดหม้อค่ะ อร่อยมากค่ะ มากินด้วยกันนะคะอร่อยมากๆเลย เมนูข้าวหมดหม้อค่ะทุกคนโอ้ยน่ากินจริงๆเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายไก่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะทุกคนเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ